มารวงาน ดีครับ ดีครับ น้อยสวัสดี
เออ
<laughs> วันนี้วันว่างงานวันหนึ่งว่างมันขนาดผมเขา
วันไหนก็วันว่าง
วันไหนก็วันว่างวันแหละ
วันนี้ว่างก็ว่าจะปาไปหาผึ้งกันแหม
จะไปหาผึ้ง
เนาะ หมู่ผมวันไหนว่างบ่ได้ มีตังค์ซื้อข้าว
<laughs>
หัวเราะทั้งน้ำตา
เดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมไปหาผึ้งด้วยกัน ว่าจะได้กี่ลังครับวันนี้นี่ ผึ้งเริ่มมาอยู่ละ ครับเดี๋ยวไปติดตามกันไปไหน
ไป
ชุดเอาผึ้ง
เต็มหญิงข้างใน
อันนี้แหละชุดเอาผึ้งมัน ดูชุดเอาผึ้ง
สีแดงทั้ง
สีแดงทั้งรองเท้าได้รองเท้ามัน ไปเดี๋ยวต่อผึ้งไป ไป ถึงที่สถานที่เอาผึ้งแล้วครับ
จุดแรก
นายพรานน้อยเปิดมาหาไว้ก่อน
พอครับ
ดูข้างบน พอดี เมื่อกี้มอไซค์ผมมันบ่ค่อยดีผมก็เลยไม่ได้ออกมาหา
ใจก่อนเนี่ย
หันเจ้าหลังผึ้ง
นายพรานน้อยจะไต่ขึ้นไปก็แต่อุปสรรคคือมีเสือนี่เขาก็มาดูหลายคนแล้วนี่ตอนนี้นายพรานน้อยกำลังพิจารณาอยู่
มาบ่งความใหญ่มันครับ
มาดูความใหญ่ของผึ้ง
สูง
ประมาณสักเมตร
น้ำไทยเก็บ2-3 ขวดเนาะ
ใครตีสั่งน้ำไว้ในได้แน่นอนกะ
ครับ วันนี้ไผ่ตีสั่งน้ำผมไว้นะได้แน่นอน
มี FC สั่งน้ำอยู่
มาดูหางที่สอง
มาดูห้างที่สอง
ไปดูท่านที่สอง
พอเจอสองลังเจอสองลังมึงจะเอาอย่างแน่นกันนั่นเนาะ นายพรานน้อยหลงทางหน่อย มันเป็นเขาคดขึ้นมา
ช่างตัดต่อของเรา สู้ชีวิตมาก <laughs> นี่ทำเพื่อท่านผู้ชม เรามาถึงที่บุกที่เขาเลย สู่ชีวิต ในโอน้อย ขอท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนอะ ให้ถึง1,000 ซับเร็วๆ
เราหาไปเจอครับลังที่สอง ไปแป๊บนึง ขอปลามันลก
ยังไงก็ช่วยกันกดติดตามให้ถึง 1,000 ซับเร็วๆนะคะ
ไอ้กล้องพวกนี้นะพี่ต้องกู้จังหวะเนี่ย ละไปยังหลังทางขึ้น เอ้ยอันนี้วันนั้นเขาก็เอาหน่อยนะ มันอันนี้เขาต้นนี่ล่ะ ไก่ปุ่น ฮะ ปุ่นอยู่ไหน นี่อยู่ไหน อยู่ที่ ปุ่นใครจะสวย
เจอแล้วจ้ารังที่สอง
ไหนอะ
ข้างบนข้างบน
นู่นไงนู่นไง
นี่ทำไม
รังที่สองอยู่บนปูนเจ้า
ไหนวะ
นี่เจ้ารังที่สอง
นี่ลังที่สองอะ
เขากำลังพอรังผึ้งอยู่เจ้า
นี่
อยู่สูงหน่อยมืดหน่อย
นี่เราไม่เห็นนะคะ
นี่เจ้า
ลุงในบ้านถามวันนี้ นี่ไหนเห็นอ่ะ
ก็ตรงนี่นี่
โดตรงนู้นไปที่ไหนนี่เหรอ
ก็นี่เนี่ยน้องออมนี่เนี่ย
ที่มันนี่หันรอยดำๆให้ไหม
แม่มันหา
นี่นะ
เออนี่แหละ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวหัวทีวีอ่ะ
ในพานน้อยมันออกมาโละเดียวหาเดียว
อัน
ไปเจอสองหลัง ผมมาสมทบทีหลัง มาสมทบทีหลังตอนนี้เดี๋ยวจะไปเอาหางใหญ่กันหน่อย ไปเดี๋ยวไป
แต่ยุงเยอะมาก
เราไปเอาหางใหญ่กันเดี๋ยวเขาไป
ฉันไม่โดนเลย
ดู
เอาไปได้ไปได้ไปได้
เดี๋ยวนี้โอน้อยก็กำลังเตรียมตัว
พอต้นไม้ทรง
ส่งต้นไม้ ขึ้นจะได้ขึ้นตาใด
ต้นไหน
ไปหารังมันได้
กินนี่ เฮ้ย ถุงนี้จะถุงได้ ถุงนั่งได้
ตากล้องก็สู้ชีวิต
ถุงใหญ่นี่นะ
อุปกรณ์แบบอุปกรณ์ไม่มีอะไรเยอะ
นี่ก็มีดน้อยๆก็หมอกกันตุ้งเห็นหน่อย
ไป
นี่ อันนี้ถุงใส่น้ำหวาน
เนี่ยใส่ไข่
เดี๋ยวสักพัก
นี่นะ
ถึงยังวะ
เดี๋ยว ที่ตากล้องครับอันนั้นลบคนหน่อยเพราะว่ามีชุดกันสักคนเลย
ขอขึ้นไปถึงบนปุ้นก่อนเดี๋ยวจะถ่ายตอนขึ้นไปก่อน
เปีย
แล้วก็เขาก็จะหนีไปอยู่ล
ใหญ่นี่แล้วเนาะ
บทางอื่นก่อน
ต้องเอาแผงไม่แขวนเนาะ
ช่างตัดต่อของเราว่าไง เตรียมตัวสู้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นเห็บ
ให้ไปได้มาครับ เนี่ยเอามันติดนี่ที่สุด
เช็ดอุปกรณ์ก่อนขึ้น
ไหนบอกยืมไฟแช็กเก่ง
เดี๋ยว
เอาจุดควันไล่ยุง
โอ้อะไรเนี่ย
ไล่เตื้อยุงครบ มากมาย
ไล่อย่างตอนนี้
อ่ะ
พึ่งเนี่ยเกา
พร้อมไหมคะ
เออเออ
ได้เวลาแล้วเต็มพร้อม
ขอให้มันมาเด้อ ได้ไข่สวยๆ
นี่น่าจะมา
เพราะว่าเราทำเพื่อเข้ามา เราจะมาเข้าไม่มีเข้ามากัน
เพราะว่า นายน้อย นายพรานน้อยออกมาหาคนเดียวถ้ามาหาคู่ไปได้นี่บ่เคยเจอสักเดียว
ไล่ยุงได้เนาะ
เดี๋ยว เราทำเพื่อที่จะ
โอ้ว่าเรือขึ้นของนายพรานน้อย
บอกว่าอดยาเขาขึ้นไปเตื้อ
มาเถอะ
<laughs>
น้อยมึงเอารองเท้ามึงเอาไว้เลยนะ
บ่อด
หรือว่าไว้นี่ รองเท้าสีแดง รองเท้าสีแดงครับ ของนายพรานน้อย นี่ หนทางการขึ้น นายพรานน้อยขึ้นไปตามเชือกนี่แหละ หมดเชียงคำนี่มีคนเดียวฮะ ที่ขึ้นที่สูงด้วยที่มันต้องใจแจกใจอย่างเลย
ไปได้กะทุกประเทศแน่
เออนั่นแหละพวกเขาจะเอาไปแบบนี้แหละ ใครเอาซุปเปอร์เทนน่ะ
ปีนเอาพึ่งต้องใช้อะไร
แต่เขาต้องหา จุดที่เน็ตๆอ่ะเอา นี่แหละนายพรานน้อยขึ้น ความสูงนี่ ลึกประมาณ ป้าน้อยไปหาหล่าทุนซุปเปอร์เทนอยู่
เออ
<laughs> ขอกล้องกับอุปกรณ์นิดหน่อย เพราะว่าความตั้งใจมันสูง เดี๋ยวนี้ขึ้นไปละ ถ่าย นายพันน้อยเนี่ยขึ้นไปตามแก๊สเจียงเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใจ ตอกต้อยเพราะมันบัถนัดครับมันถนัดไผ่ถนัดมันเนาะ การขึ้นหลังพึ่งนี่ขึ้นตีสูงนี่ถนัดไผ่ถนัดมันบางคนนี่ต้องตอกต้อยเนี่ยต้นประมาณเนี่ย
เขาก็
ตึกประมาณ5-6 ชั้นอ่ะ
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเด้อห้ามลอกเลียนแบบอันตราย
อุ้ย มาขึ้นไปถึงกึ่งกลางละใช้เวลาประมาณ1 นาทีไม่ถึง ไปมาดูหลัง เดี๋ยวน้องเขา
มันดับ
เข้าไปอยู่ตังพ้นน่ะเนอะ
ทางไหน
มันไปจะดับ
ค่อยค่อยค่อยมันบ่มีควัน
มีแค่แกว่งแกว่ง
จุดรอจุดรอ
ก็แกว่งแกว่งนี่เนาะ
จุดคือน้อยแต่
เย่เพิ่นหมดใจมองอีแล้วเอ้า
บ่
เฮ้ยมาดูเฮ้ย
กยต้องเข้าแล้ว
นี่ไปขึ้นไปถึงไหนละเอาสองคนละ โอ้ตึกประมาณเก็บ 5-6 ชั้นอ่ะเนี่ย ไม่ใช่สาม <coughs> ตึกประมาณ5 ชั้น6 ชั้นอ่ะ10 ปลายเมตร เก็บ20 เมตร เห็นรังผึ้งเหรอ
เห็น
น่ะรังผึ้งใหญ่ๆกูไปจะถาม
เห็นอยู่
<laughs> กูถามท่านผู้ชมแต่กล้องกูจะบอกเนี่ย <laughs> อยู่ บอลรุ่น นายพันน้อยอยู่พุ่นครับ ประมาณกึ่งต้นละตอนนี้ เพราะว่าอุปสรรคของมันหนักหน่อย
เครือไหล
มันเป็นเครือเขาครับ
พี่โอ
ความสูงนี่
พี่โอลองพูดไทย สักตอนสิ คนไทยเยอะ
ความสูงนี่ไม่ใช่อุปสรรคของ นายพรานน้อยแต่อุปสรรคนี่คือ เถาวัลย์ ที่มันบังต้นไม้อะ นี่แหละเถาวัลย์ มันอยู่กิ่งตั้งวะนะ ตอนนี้ขึ้นไปได้2 ส่วนละ ได้ระยะทางประมาณนั้นละขึ้นไปบนบนละครับ เดี๋ยวพอดีเครือเถาวัลย์เยอะไปหน่อย นั่นน่ะน้อย เออนั่นแหละ ดูนายพรานน้อยนั่งอยู่ตรงนั้น
พี่น้อยโบกมือจิม พี่น้อยโบกมือหน่อย
<laughs> นั่นแหละ อันนี้ขึ้นไปใกล้ถึงแล้ว เหลืออีกประมาณ10 กว่าเมตรอ่ะ
ไหนวะ
คุณเหรอ
ฮัลโหลนั่งอยู่ฮัลโหล ฮัลโหล
ต่อ
นายพรานน้อยบอกว่าความสูงมันเท่าใด
อ้าวเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงอะ
แต่เครือเขานี่เยอะเกินไป โอ้โหแหละขึ้นจะได้เดี๋ยวพิจารณากัน
อยู่ฮันแล้ว
ขึ้นที่สูงมาได้ครับ
นี่ครับนายพรานน้อยอยู่นี่แล้วรังก็อยู่ตรงนี้ แต่เถาวัล
กำลังพิจารณา
ย์เยอะมาก กำลังพิจารณาว่าจะขึ้นยังไง
เนี่ย อุปสรรคเยอะอยู่หลังนี่นะเพราะนายพรานน้อยกำลัง ตั้งสมาธิ ตัดเครือเขา
หาตีขึ้นอยู่
ที่ขึ้นนี่เห็นแล้วแต่เครือเขามันเยอะ เถาวัลย์มันเยอะมากก็เลย ต้องใช้กรรไกรแต่งกิ่งค่อยๆแต่งขึ้นไปกว่าจะถึงรังมัน นี่เป็นวิถีชีวิตของการทำมาหากินครับ มันจะได้มาทำเพื่อความสนุก เพราะว่า
เอาไปเลี้ยงชีพ
เอาเป็นเรื่องชีพเพราะ วันว่างผมเขาจะหาแบบนี้แหละเพราะแถวบ้านพวกผมชอบกินตัวอ่อนมัน ตัวอ่อน บริโภคตัวอ่อน
แต่เราไม่ได้ทำอะไรแม่มัน
แต่ แม่มันเราไม่ได้ เผาทำลายนะมันก็จะ เพ
ไปใหม่เรื่อยๆสร้างใหม่เรื่อยๆ
ราะแมลงพวกนี้มันจะ ย้ายรังไปเรื่อยๆมันจะทำรังมันใหม่เรื่อยๆ เนี่ยดูนายพรานน้อยกำลัง ตกแต่งกิ่ง แบบใจเย็นเพราะเดี๋ยว ขาขึ้นพอเราขึ้นไปถึงแล้วเราต้อง ตัวนี้มันหย่อนเชือกไม่ได้เนาะ มันต้องสะพายลงมามันต้องแต่งทางให้มันดีอ่ะ เดี๋ยวเสร็จจากรังนี้เราไปเอารังเล็กไม่เล็กเท่าไหร่ใหญ่เหมือนกันแต่มันเล็กกว่ารังนี้ ผมหวังอยู่อีกแค่ประมาณเอื้อม3 วา เมื่อกี้2เดี๋ยว3ละ
โอ้
<laughs> วันนี้เอาช่างตัดต่อ มาทรหดในป่าเสียแขนยาวก็บ่ได้ใส่
พอคนตากล้องสะก่อนนี่ โต๊ะพูดจริงเนาะ
ตบละ สองละสองละ
ขาน
นี่คือตากล้องเลือดมันเลือดชั่ว
เรือชั่ว
<laughs> นี่คือยาไล่ยุง เพิ่งลวงลงมาแล้ว
มันมุดจน
เดี๋ยว เขาต้องวัดใช้เวลาเขาเดี๋ยวเขาต้องการ แบบโปรโมทเขา ขณะนี้ใกล้จะถึงแล้วครับเหลือสักน้อยใช้เวลาไปประมาณ5 นาทีอยู่ ก็อุปสรรคมันหนักปกตินี่ หลังใช้เวลาถ้ามีอุปสรรคอย่างก็ประมาณ5 นาทีอะ จะถึงรังมันอะอันนี้คือมันมีเครือ น้องออม น้องต้องไปดิ้น ตอนนี้มองหาช่างน้อยไปเห็นแล้วเพราะปลามันตึ้มมาข้างบนอะอุปสรรคอะ เออปุ้นปุ้นปุ้น เห็นดิ้นดิ้นอยู่นะเห็นเนาะ นี่นี่นี่ไต่ไปนี่ละ ไต่ไปนี่แล้วครับ อ๋อนี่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 อยู่เพ่ ช่วงนี้เดินไปขึ้นกิ่งตีผึ้งอยู่ละ นี่เห็นเนาะ เริ่มจุดควันละ
จุดตั้งแต่หันเลยกะ
ก็มันจะถึงขั้นแล้ว
ปอทกยุง
เดี๋ยวอันนี้ไว้สำหรับออม ไว้สำหรับอยู่หันแล้วถ้า
เปิ้นจะไปอยู่ปุ่น
ไปอยู่ปุ่นก็ต้องมุดเข้าไปตีผึ้งหางปุ่นน่ะ
เออ
เอานี่ถือไว้นะเนอะ
เปียวเปียวบ่เอานี่มาสองอันกะ
ม่วง
เออมานี่
เอา เนี่ยใกล้จะถึงรังละ เฮ้น้องมาอยู่เพชรไทยไป
ที่ไหน
เออใกล้ถึงรังละฮัลโหล ฮะ จุดไฟ
จะถึงแล้ว
ห้ามยาตกหายนะ
ไปละ
เดี๋ยวแหละดินดีนั่นแหละ นั่นแหละนายพรานน้อยบันทึกเลยอ่ะ
บันทึกแล้ว
นายพรานน้อยใกล้ถึงแล้วครับแต่อุปสรรคมันหนักหน่อย โอ้ละน่าจะถึงละ ตอนนี้นายพรานน้อยใกล้ถึงหลังแล้วครับเหลือแหมสัก ช่วง1 เมตรถึงละ ดูอุปสรรคเขาหนักขนาดถึงแล้วครับ
อุปสรรคคนไทยจับกล้องก็เยอะยุงเยอะมาก
ตัวอ่อนน่าจะสวยแต่น้ำนี้น่าจะใหญ่อยู่ดูละ
ถึงแล้วเจ้า
ดูยังคล้ายๆว่ามันเป็นลังไงลังกระดาษก็เขาว่า แต่ทรงนี่ไข่เยอะละ ว้าวสวย
มาแล้วนะพี่โอ
ว้าว
เขาอยู่ใกล้บ่ได้เจ้า
พอดีไม่ได้เอาชุดมาครับ
อยู่ใกล้บ่ได้เขาต้องหนี
ไม่ได้เอาชุดกันมาสักคนเลย เขาต้องมาอยู่ไกลๆดูกัน
ฮัลโหล ผึ้งออกลงมาเต็มเลยว่ะพี่โอ
ชุดป้องกันกันเลยเขาบ่มั่นใจเนาะชุด ผึ้งรังใดเป็นจะได้เขา ยังบ่ฮู้อารมณ์มันเด้อ
ถ้าใครฮื้ออยู่ไทยฮื้อพอแต่เลยใกล้ๆเนาะ เขาบ่มี
แต่พอดีกล้องเฮา
กลัวใส่หมวกวิ่งหนี <laughs> อะไร
<laughs> อีเหี้ย
โอ้โห
ตากล้องผายตดกับตด
เหม็นก็เหม็น
เดี๋ยวแอบดูแป๊บนึง นายพรานน้อยกำลังปาดรังอยู่ ใครงามมาหน่อย
ไปอู้นัก
เออเนี่ยเอาหลังลงมาแล้วครับ หลังน่าจะแก่กะ
ปาโต
แต่น้ำใหญ่อยู่ เห็นน้ำอยู่ เห็นชัดเหรอ
เห็นอยู่
ปาดหลังออกไว้ละ โอ้ เสียงฮักดังควาบอ๋อน่าจะแก่ละ
ผึ้งแตก
ปล่อยน้ำหัวน้ำหัวแล้วเหลืออยู่นั่นแหละ FC เขาสั่งมาหลายคนอยู่ปะพึ่งมาแล้วไปออกออกออก เดี๋ยวจะปล่อยตากล้องทิ้งไว้นี่เดี๋ยวผมจะไปดู นายพันน้อยเพราะว่าตากล้องเขาบ่มีอย่างเลย มีคลิปนี้
ดูช่างตัดต่อของเรา แกนควันเองนะครับ
เก็บเรียบร้อยละ
เดี๋ยวนี้กำลังปาดน้ำหวานอยู่
ไปเลย
เฮ้ยผึ้งมานี่แล้วพี่โอ
ออกมาออกมา ออกมา
ตะกี้เกิดเหตุผึ้งไล่ครับ อันตรายมากนะครับ ต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ที่เอาได้
เสร็จสิ้นภารกิจละกำลังลงจากต้นไม้ครับ ต้นไม้ลงมาครึ่งทางละ อ๋อมีกล้องติดตัวไว้ให้ผึ้งรังที่เอาไปเรียบร้อยแล้วแม่ ก็จะไปอยู่ที่เก่า น่าจะลงทางเดิมครับ ไม่ลงทางเดิมเนี่ย มึงจะลงตัวแค่เขาอะ แม่กลับขึ้นไปบนรังละมีตามมาน้อยๆ ออกไปนอกออกไปนอกหน่อยเดี๋ยวไม้ตกใส่หัว ลงมาแล้วครับ มาตามเกียร์เขาเนี่ย ข้างหลังต้องล้มควันให้เต้ ลงมาละ ลงไปสรุปผลงาน
มันสิแก้เลย
เลิกหมดละ อ๋อต้นนักนี่
นักหนองเปิ้ล แต่หางมันหางเหรอ
ฮะ
มันหาง
ห้างก็ไปยัง
ลองภาพมันไปดูฮะ
อ๋อห้างเหรอ
ลงมาแล้วค่ะ ผึ้งแก่
ดูนายพรานน้อยลงมาละ เดี๋ยวจะดูผลงานกัน โอ้
โอ้ รังมันห่างๆเอง
ไป ห่างแต่
มันจะเลิกเลย
อันนี้มันรอบสองนะ
เราปิง
แต่ก็สวยอยู่นะ
ก็ได้อยู่ ดูน้ำกัน โอ้
บาดเตอ
รู้ปะ เก็บสองวะ3 โลวะ
ตักน้ำมัน
เก็บสอง 2 โลได้อยู่
โอ้โห
นี่ นี่คือรัง นี่ครับ
นอกนะ
โอ้เสียดายเนาะ เดี๋ยวก่อนเตรียมถุงมัน เอาไป ไฟน้ำดีแล้ว ใช่สองเจ้านะ
ลองกับกันมาปุ๊บเนาะ
อันนี้ถุงน้อยเกินนะ
เป็นได้ได้ครับ
เกมใหญ่มีอยู่เนาะ
น้องเอาถุงใหญ่ขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวถุงนี้จะเอาใส่หาง ถุงไม้บนนะ ใกล้ถุงไม้นะครับนี่ ถุงผมเขาจะใช้เป็นคล้ายๆถุงหิ้วนี่แหละ ใส่สองเลยเดี๋ยวมันหัว
ได้เนี่ย แค่นั้น
เดี๋ยวใส่หางหรอก
นี่ก็จะเอามากัน
จะอีกก็ไข่ได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่ มันก็ห่างแต่ก็
แต่คงงามมันอยู่
ขายถูกไป
อ่อนอยู่ โอเคค่ะบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพอรังที่สอง
เดี๋ยวรอนายพรานน้อยพักเลยสักพักเดี๋ยวจะไป ดูรังที่สอง อยู่ใกล้ๆกันที่ไหนครับอยู่ข้างหลัง วันนี้น่าจะแค่สองรังก่อนก็ เพราะเวลาจะมืดละ
มืดอย่างกำลังเตรียม
กะเที่ยงนะ โอ้งงวะ
โอ้อย่างจะได้ <laughs> เวลากำลังมืดแล้ว
เดี๋ยว ยังอยู่ไปใจเย็น ลูกค้าประจำ
เดี๋ยว
ไป
ขออนุญาตโทรหาลูกค้าประจำก่อนเนอะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปโทรที่บ้านก่อน
หาช่องทางที่จะขึ้นอยู่
รังที่สองแล้วครับ
ทางสองบนนายพรานน้อยหาวิธี นายพรานน้อยมันจะขึ้นตามเคียเขา กำลังหาที่ ทำเลมอๆไปออกรายการคอนเทนต์กัน ไปแล้วครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้นักๆเนอะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นคนเหนือไม่ว่าจะเป็นคน
คนภาคใน
ภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสานถ้าดูอยู่ก็กดติดตามให้ด้วยเด้อ ลา
FC คนใดที่อยู่ใกล้ๆ
ลาหูกับเนี่ย ลาหูกับมากุอามากับมากุแม่ ชีวิตขี้หมูกว่าจะกดติดตามละ
FC คนใดที่อยู่ใกล้ๆอำเภอ เชียงคำนี่ ถ้าติดตามอยู่ก็ถ้ามีรังผึ้งที่ไหนจะ ฮื้อเอาออกจะได้ก็ติดต่อช่างน้อยได้ครับ เอ้ยนายพรานน้อย
ในบริเวณอำเภอเชียงคำ
ครับ
เขตเชียงคำอ่ะ
นี่ขึ้นไปเพราะกิ่งนั้นมันจะน้อยมากนะ
ชีวิตแป้อยู่ป่าแม่อำเภอเชียงคำเอาเชเว ที่คืองาคือกะชกะแป้ลาอยู่แล้ว
เราใกล้ๆนี่ก็จะไปอยู่
ลาหูชอชีวิตขี้หมอก็อาจจะกดไล่ละแม่
ดูนี่ ดู
กดติดตามละ
มาดูนี่ช่องตรงนี้จะเห็นชัดกว่า
ที่หมูก็รอป่า งาเตี้ยตี้ลาหูถ่ายป่าลาหูแม่
นายพรานน้อยกำลังหาช่องทางขึ้นอยู่คนลังขึ้นอยู่พุ่นครับกิ่งที่ไปนี่มันกิ่งน้อย มันแบบมีกิ่งก้านสาขาที่พอประยุงตัวขึ้นได้เลยอะ ต้นนี้ก็ประมาณ10 กว่าเมตรครับ ต้นเมื่อกี้แก็บสาวกันเนาะสาวปลายพุ่นละ
เจ้าตะกี้ตีอู้ก็เป็นภาษาบ้านนะเจ้า คนไทยอยู่นี่เป็นเผ่ามูเซอร์ ขอคือเผ่ามูเซอร์ของ พี่น้องเผ่ามูเซอร์ก็ติดตามเพื่อจิมทหารคิดนี่
แน่ๆนายพรานน้อยไต่ขึ้นไปละ
พันมหารคิดนี่เนอะ ก็ติดตามเพื่อจิมเจ้า
เพราะระวัง ขึ้นไปหารังผึ้งนี่มันแบบมีกิ่งก้านอย่างไร มีกิ่งอย่างสักอย่างเลย
อุปสรรคที่หนามครับ
อุปสรรคมีหนามวะ มีหนามพร้อม
เป็นต้นครับ
หนามเต็มต้นครับแล้ว
เบียนต้นจะมาต้นเพกอะกิ่งก้านเพ
เป็นกิ่งกะ
อย่างเงี้ยรังผึ้งอยู่หั่นเจ้า
เพราะว่าคนขึ้นอย่างเดียวนะที่จะหู้ว่ามันจะลำบากจังใดข้างบนเพราะว่า ถ้ามีหนาม มีต้นเครือไม่มีเครือเขาที่มันมีหนามน่ะเนาะ เอ้ย <laughs> ตกใจช็อตดิแฟว นี่เครือพวกนี้ถ้ามันแบบมีหนามติดอยู่คือ นายพันน้อยบอกว่า สบายสบาย แต่ถ้าเจอหนามแล้ว จะยากหน่อย พยายามจะใช้อุปกรณ์ แงบแงบ
เสียนไซเลนอยู่มาคือ <laughs> อยู่ใกล้ถนนใหญ่เนาะ
ฮะ
เน่าเน่า
ไปละ ตอนนี้เปลี่ยน
เปลี่ยนกิ่งกะ
เปลี่ยนกิ่ง เปลี่ยนกิ่งขึ้น
เป็นกิ่งลิงน้อย
โคตรตึง
หนามจะเป็นใบใหญ่ๆ นะ
จากกินปุ้มมาไตกินเพเจ้า แต่เขาจะอยู่ใกล้อย่างอี้บ่ได้นะเนาะ
เดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มุดออกไปทางเก่านี่เนอะ ไปหารังผึ้งนั่นเนอะ ตรงนี้ยังใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงรังละ น้องออกมานี่หน่อย ไปพุ้น มาเร็วๆ ไปยืนอยู่หลังป้าม้า นายพรานน้อยกำลังจุดคบ จุดคบ
รองเท้าหายปริศนา
ตุ่น ป่อตัว
นายพรานน้อยจุดคบละ เริ่มจุดละ ต้องผึ้งรังที่เขาเข้าไปหามันยาก เขาต้องจุดควันไปก่อน บ้านผมจะใจ๊กาบมะพร้าว แต่บ้านอื่นเปิ้นใจ๊คบเนาะ ใจ๊คบ
ค้างเป็นอะไรอะ
อันนี้ใจ๊กาบ
ค้างเป็นอะไรนี่
หืม
ค้างเป็นอะไร
ไหน
นี่ เออ
โอ้ย
นี่ไง มันเป็น มีช็อต โผล่ไปอันนี้ไข่นะ
ต้นไม้หักแห้งตกลงมา ไปละ
อันตรายปะ
น้องไปอยู่ทางพุ้น
ได้เวลาเฮาตากล้องหนีไปก่อนนะเจ้า
เอ๊ะ ลงจ้ะ ใกล้จะถึงรังละ ใกล้ถึงละ ควันก็ ควันดูขึ้นไปใหญ่ๆ มันเกะกะครับ น้อย ไฟพอจะดับก็บ่ เออ เป่า เอาแล้วครับ เริ่มลมละ ไป รังนี่รู้สึกว่าแม่มันจะเอาเรื่องครับ ก็เลย
รังตะ
อะหยังวะ รถเป็นหยังวะ
รังตะกี้บ่ได้กะปี้
รังตะกี้มันแก่
มันเลิกครับ
มันแก่ละ
ไป ไป ไป
แล้วก็ได้แค่เนี้ย เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่บ้านเนาะ
เพราะว่า เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่บ้าน
เอามือมา
สรุปผลกันที่บ้าน เพราะตรงนี้แม่ผึ้งกำลังอาละวาด รังมัน
ขณะนี้ก็ถึงบ้านแล้วเจ้า
รังมันเขาเอาไป
รังมันเขาเอาไปกลางทางแล้ว
แวะระหว่างทางละ
เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะบรรจุน้ำมิ้นส่งไปหื้อ
น้ำมิ้นนะ
FC
น้ำผึ้ง
เนี่ย โอ้ เจาะ เอาก้นหย่อนนะ เจาะ น้อยๆ ใส่เลย
ส่งไปหื้อ FC ตี้สั่งไว้เจ้า
จ้ะ เพราะว่าเฮาบ่บีบหื้อ เฮาไปเป๋นลังเนี่ย
เฮาบ่บีบนะเจ้า เฮาหื้อเขาบีบเอา
นี่บอก
เจาะเลย เจาะเลย
เอ๊ะ กลับไปอีกก่อน เดี๋ยวจะเจาะ
ปลายมันเนี่ย
น้ำมันต้อง
ปลายมันเนี่ย
นี่เจ้า น้ำมิ้น น้ำมิ้น
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเจ้า อู้ผิดว่าเป๋นน้ำมิ้น
ไปถ่ายตังหน้าบ้านกับเรา ไหว้กล้องนี่กับเรา น้อย หลุดซับน้อย หลุด
งามขนาดเจ้า งาม สวยมาก น้ำผึ้ง
พอลูกค้าเขาจะไปบีบเอาเอง แต่ผมขอจังดูแล้ว มันประมาณเกือบ 2 ขวดอะ มันโล เกือบ 2 โลอะ
อ่ะ ปี้โอ ปิดคลิป เดี๋ยววันนี้ก็ปิดคลิปตะอี้ก่อน
2 โลอะ เพราะว่าตะกี้ของกูเก็บ
ปี้โอ ปิดคลิปหน่อย
เอาหยังซ่อนเอามัน
เดี๋ยวก่อนเนอะ
เดี๋ยวจะขอตั๋วไปทำธุระเรื่องน้ำผึ้งหื้อลูกค้าก่อนเด้อ
ไปส่งหื้อ FC ก่อน
ไปส่งหื้อ FC ก่อน เพราะว่ามันจะหมดเวลาละ
สั่งจองได้ครับ
สั่งจองได้เด้อ อันนี้ต๋ามคิว
เอามันใส่มันนั่นแหละ
สามเลยอะ
ไม่ใช่แล้วก็สองแล้วก็
สองแล้ว พอแล้ว สามเดี๋ยวมันจะติด
ใส่แหมอันนึงก็ได้เนาะ
พอแล้ว
ปี้โอ เอาปิดคลิปก่อนเหรอ
ได้ก็ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋ผมโอน้อย
อย่าก้อยตวย
ทำคลิปต่อไป
ต้องก๋านน้ำผึ้งมาสั่งโอน้อยได้เลย
ช่วงนี้น้ำผึ้งจะดีละ น้ำผึ้งบ่เป๋นน้ำฝน น้ำผึ้งจะเริ่มนี้ไปเถิงเมษา น้ำผึ้งจะเป๋นของดี
100% ละ
100%
เจ้า จะใดก็ขอ
ขอฝากกดไลก์ กดติดต๋าม และซับสไครบ์ให้ผมตวย บ๊ายบาย
น้อย
บ๊ายบาย